สวัสดีทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls Server Asia เหมือนเดิมนะครับอ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการหลบสกิล raid บอส Ulquiorra Ultimate นะครับผมแบบละเอียดยิบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูแล้วกันเนาะอ่าก็มันเนื่องจากว่าเนี่ยตอนเนี้ย mod โปรเนี่ยมันระบาดเต็มเซิร์ฟเลยนะครับผมคนส่วนใหญ่นะมันก็จะไปเกาะกันแต่ mod ห้อง mod เนี่ยพวกนะไม่คิดจะตีเองกันนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยพวกโปร mod พวกเนี้ยโดนสังหารหมู่เนี่ยหายไปจากเซิร์ฟทั้งหมดนะแล้วคนพวกที่ไปเกาะบ่อยๆนะโดนแบนตามไปด้วยนะครับ ก็อย่าไปว่าทาง KLab เขาแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ถึงแม้จะไม่ได้ใช้โปร mod เองนะครับ แต่ก็มีเจตนาโกงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่คิดจะเล่นเองกันอยู่แล้วนี่เนาะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะก็เข้าไปในห้องกันเลยนะครับผม อันนี้ห้องก็จะเป็นห้องคนในกิลด์สร้างกันเองนะครับผม กิลด์ผมก็จะเป็นคนไทยหมดเลยนะครับนะครับ อันนี้กิลด์ผมสร้างเองกับเพื่อนนะครับผม ก็มาตีกันเอง ไม่โปรไม่ mod แน่นอนนะครับ อ่าไปกันเลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอธิบายแล้วกันนะครับผม เพราะว่าถ้าให้ผมตีไปพูดไปนะมันคงจะยากนะครับ สมาธิไม่ค่อยจะมี <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อ่า ก็จบไปแล้วนะครับผม ก็จะสังเกตว่าบอสเนี่ยมันจะมีเลือดสาม phase นะครับ แต่ละ phase เนี่ยมันก็จะมีสาม skill pattern นะครับสาม pattern skill ก็ผมก็อธิบายไว้แบบละเอียดแล้วนะครับผม อ่ามาดูแบบ full match กันดีกว่านะครับผม อันนี้ผมก็จะเล่นแบบไม่อธิบายนะครับ เล่นแบบยาวไปเลย อ่ารอบนี้ก็จะใช้เป็นแชทนะครับผม เนื่องจากว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมใช้เป็นอิจิเบทั้งห้องเนาะ damage มันค่อนข้างเบานะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาแชทไป boost ให้ทีมดีกว่า อ่า ก็รอเพื่อน รออันนี้คนนอกนะครับ เปิดรับคนข้างนอกเข้ามา อ่า ไปกันเลย อ่าก็มาดูของที่ใส่กันนะครับผมเผื่อหลายคนอยากรู้นะครับว่าผมใส่อะไรไปบ้างก็จะเป็นประดับของสายตีปกตินะครับผมแล้วก็ลิงก์ผมจะลิงก์เป็น damage เลือดเต็มนะครับ อ่าแต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับเริ่มลองไปจำ skill pattern นะก็ให้ใส่เป็นลิงก์ตายเกิดสามอย่างเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเข้าไปลองผิดลองถูกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจำได้ปุ๊บค่อยใส่เป็นนี่ครับลิงก์เลือดเต็มแบบผมก็ได้เนาะลิงก์เนี่ยมันจะแรงแรงกว่า normal attack ปกติอีกนะครับผมลิงก์นะแล้วก็แรงกว่านี้ก็จะมีเลือดน้อยนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ อ่ะ ส่วนพวกสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะใช้เป็น รีหาออฟ damage เลือดเต็มหมดเลยนะครับผมสูงสุดมันคือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองอย่างก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งตัวถ้าสามตัวเนี่ยมันก็จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะรวมกับของที่ใส่ก็ เก้าสิบถึงร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ damage นี่ ตีทีบอสร้องไห้ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ trick การหลบ skill Ulquiorra Ultimate นะครับผมแล้วก็ทีมแบบสไตล์ที่ผมจัดนะครับผมอ่า ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
I need you now. I need you now. I need you now. I need.